วันนี้นะคะพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกพูดถึงสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาหลังจากปะทะกันเข้าสู่วันที่2แล้วนะคะเป้าหมายคือ กองทัพบกโอ้โหอันนี้มันขอตั้งมือพี่น้องประชาชนตั้งมือ พลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าเป้าหมายคือกองทัพบกจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนานเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเรา
ต้องแบบนี้
มันต้องอย่างนี้ เอาใหม่
สิ้นสภาพไปอีกยาวนาน
เป้าหมายคือกองทัพบกจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางทหารไปอีกยาวนานเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเราแปลว่าวันนี้กองทัพบกลุย
ลุยหมดขยี้
ลบลุย มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้จัดไป